สวัสดีนะครับผม หน้าหนาวแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ซากุระเมืองไทย เมืองร้อนที่อยุธยานะครับ เกิด ภาวะเปลี่ยนแปลงของสีนะครับผม ซึ่งซากุระ ต้นฉบับต้น original ก็คือจะเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ แต่ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับ เป็นสีม่วงครับผม ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่ร้อนแต่ซากุระจะเกิดในฤดูหนาวนะครับผมถ้าอากาศหนาว ซากุระก็จะ ผลิดอกออกมาอย่างสวยงามนะครับผม ซึ่งอากาศในตอนนี้อากาศบ้านเราในตอนนี้ 22 องศานะครับผม ซึ่งเป็นเช้าที่สดใสและก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผม ซึ่งทำให้ซากุระเมืองไทย ผลิดอกออกมาให้เรารับชมหรือว่าชื่นชมนะครับผมสวยงามแล้วก็ มาติดตามรับชมที่